ก่อนไปดูรายการคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดฝั่งนี้ด้วย กดนี้ด้วย กด
คนเนี้ย
ใช่ไหมอ๋อ เพราะว่าไม่รู้จะใช่สเปคหรือเปล่าคนนี้ทราย
พี่ย่า
สก๊อตอ่ะ
อุ๊ย วันนั้น
ใช่ไหม
คุณทรายส
เจอแล้ว
ใช่หรือเปล่าเพราะล่าสุด
กอตน่ะ
น่ารักอ่ะ
คือไปเจอกันด้วยเนาะ
ใช่ครับตาไทยเดินแบบ
เดินแบบ
ก็ทักทายเขาเขาก็แบบครับอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแค่พูดแค่ครับแล้วว่าหล่อ
โอ
อื้
มาก
ย
มใช้หลอดพลาสติกเอ้ยไม่เอ้ยใช้หลอดกระดาษเลย
หนูหนูใช้กระติกน้ำเลย
โอ
หนู้ทานกระติกเข้าไปเลยให้เขาเห็นน่ะว่าเฮ้ยเราเราชอบของที่มันจริงนะไม่ใช่จะใช้พลาสติกนะคะ
นี่แต่ตอนนี้เข้ามาในบทบาทอะไรหรือเปล่าเป็นกรรมการค่ะ
อะไรคะพี่ย่า
เออ
กรรมการนะคะ Miss Universe ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งต้องบอกว่าบทบาทของคนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเวทีนี้เลยนะคะ
ว้าว
ซึ่งเวทีนี้ไม่ใช่แค่จะประกวดความสวยของผู้หญิงนะคะ แต่ว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้โลกได้จดจำด้วย
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะนอกจากคุณทราย สก๊อตแล้วนะคะก็ยังได้รับเกียรติจากพี่หนิงปณิตาแล้วก็พี่ธัญญาด้วยนะคะที่จะมาร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินค่ะด้วยประสบการณ์อันล้นหลามนะคะแล้วก็มีมุมมองอันลึกซึ้งและพลังของผู้หญิงที่ยืนหยัดอย่างสง่างามในทุกบทบาทซึ่งทั้งคู่นะคะคือตัวแทนของความงามในหลากหลายมิติที่พร้อมจะมาร่วมเฟ้นหาสาวงามจากเวทีแห่งนี้ค่ะ
แล้วก็ยังได้รับเกียรตินะคะจากบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือคุณโอนะคะหรือว่าพี่โอสตาร์ฮันเตอร์นั่นเองนะคะซึ่งอยู่เบื้องหลังการผลักดันศิลปินนักแสดงคนรุ่นใหม่ให้แจ้งเกิดนะคะด้วยวิสัยทัศน์อันเฉียบแหลมแล้วก็หัวใจที่เชื่อมั่นของพลังนะคะคือคนที่มีความฝันการเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการในครั้งนี้จึงเป็นเพียงการตัดสินใจนะคะเป็นการตัดสินแต่เป็นคือการมองเห็นศักยภาพแล้วก็เปิดประตูแห่งโอกาสให้ผู้หญิงเนี่ยพร้อมจะเฉิดฉายอย่างแท้จริงด้วยค่ะ
ซึ่งการตัดสินการประกวด Miss Universe ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า นะคะคุณผู้ชมจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้แล้วค่ะ ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปิ แล้วก็มีการถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะคะตั้งแต่เวลา สี่โมงยี่สิบเจ็ด นาทีเป็นต้นไปและสำหรับใครที่อยากทำความรู้จักกับน้องๆผู้เข้าประกวด Miss Universe ปทุมธานีนะคะสามารถติดตามได้เลยในรายการคุยแซ่บ วี วี ไอ พี ได้ทุกวันเวลา หนึ่งทุ่มทาง Facebook คุยแซ่บ Show Facebook Miss Universe ปทุมธานีและ YouTube Orange Mama นะคะ
ใช่
ดูรายการคุยแซ่บ Show นะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะครับเนาะที่รักอะไร หาอะไรอ่ะอย่างงี้ดิทะลึ่ง ไม่ห้ามแผ่นนะครับ ห้ามแผ่น